เขามาทำอะไรเขามาช่วยผมไง เนี่ยมามาถึงก็มาต่อยเลยเมื่อกี้ ไม่ใช่เขาต่อยก่อน ดูดิ ดูว่าไม่ไหวแล้วยังกระทืบอยู่นะครับ มาพกมีดทำไม ไม่ไหวแล้วยังกระทืบอยู่ แล้วเขากอดน้องเขาอยู่นะครับ กอดน้องเขาอยู่ แล้วเนี่ยดูพกมีดมาเนี่ย อันนี้กอดน้องอยู่อันนี้คือกันน้องนะครับโดนกระทืบ ตลาดกกทกรุงเทพ
นู่นอ่ะผู้บาดเจ็บนอนกองอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วมันมีมีดด้วยตอนแรกยังไม่รู้ว่าเป็นมีดของใครเป็นมีดของฝ่ายพ่อค้าหรือเป็นมีดของฝ่ายคนเจ็บ
อ๋อ อ๋อ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนกลางคืนวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมครับคุณผู้ชมตลาดกกทที่ราชมังหัวหมากแล้วสน.ก็อยู่ข้างๆเลยคุณผู้ชมคนเจ็บมีสามคนนะครับคนเจ็บคืออภิชาติอายุสิบเจ็ดคนนี้มีแผลฟกช้ำตามร่างกายคนที่สองคือซันอายุยี่สิบเอ็ดคนนี้น่าจะหนักเลยดูอาการเบ้าตาบูดบวมไม่รู้ว่าเย็บหรือเปล่าส่วนคนนี้เย็บครับชินาทิพย์อายุยี่สิบห้าแขนซ้ายนี่เหมือนจะหักแล้วก็เย็บไปยี่สิบสามเข็ม
โอ้โห
เรื่องราวอย่างที่บอกมันเป็นอย่างนี้ครับก่อนหน้านี้คือมี คนที่ชื่อนายอภิชาติเป็นตัวต้นเรื่องเลยไปเลือกซื้อกางเกงยีนของพ่อค้า
อืม
พ่อค้าในร้านนี่แหละนะครับอยู่ในตลาดพ่อค้าก็เป็นคู่กรณีหลังจากนั้นมีปากเสียงกันเพราะว่าอภิชาติเนี่ยไปรื้อไปค้นอยู่นานพ่อค้าหันมาถามว่าโอ้โหเลือกตั้งนานแล้วรื้อจนเละเลยทำไมถึงไม่ซื้อหลังจากนั้นอภิชาติก็เหมือนจะถูกพ่อค้าเนี่ยล้อมไว้อภิชาติก็เลยโทรตามซันกับชินาทิพย์ให้เข้ามาช่วยจากนั้นเหตุการณ์ชุลมุนตามคลิปครับเพราะว่าต่างฝ่ายก็มีเพื่อนมาอีกพ่อค้าก็มีค้าก็มีพวกมาอีกค้าก็มีพวกมาอีกฝ่ายของอภิชาติเองก็มีเพื่อนมาอีกเจ็ดคนนะครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความกับตำรวจสน.หัวหมากแล้วทั้งอภิชาติซันแล้วก็ชินาทิพย์ที่บาดเจ็บกันไปตามๆกันลองฟังเสียงอภิชาติครับคนต้นเรื่องที่ไปซื้อกางเกงยีนแต่เลือกนะ
เขาทีนี้เขาเดิน เดินปรี่มาหาผมก็คือผมเจอ เจอเขาระหว่างที่จะเดินกลับครับเขาก็บอกว่าเอ็มนี่ก่อนเขาบอกว่าเอ็งรู้ไหมเนี่ยพี่เดินหาเอ็งนานบอกว่ากูเดินหามึงตั้งนานเขาก็กอดคอผมไปหลังตลาดแล้วก็ไปถามผม บอกว่าอะไรเอ็งมากวนตีนพี่เหรอบอกผมไม่ได้กวนตีนพี่มามาพูดกับลูกค้าอย่างนี้ไม่ได้ บอกอย่างนี้ผมว่าถ้าแล้วถ้าเป็นพี่พี่ทำไง เขาบอกว่าท่านพี่พี่ก็จะขอโทษผมบอกว่ามันก็ไม่ใช่พี่เป็นลูกค้าพี่พี่เป็น อ่าพี่เป็นพ่อค้าแล้วทีนี้เขาก็เปิดผมเลยเปิดต่อยผมเลยผมก็ไม่ได้สวนไม่ได้อะไรก็มีคนมาห้ามมีคนมาอะไร เขาก็บอกให้ผมกลับไปก่อนผมก็บอกว่าผมกลับไม่ได้ถ้าผมผิดพี่ก็แจ้งความมาเลยผมก็โดนทำร้ายแล้ว
นี่คือในมุมค้าเป็นลูกค้าที่บอกไปเลือกซื้อกางเกงยีนอยู่ดีๆแล้วโอ้โหพ่อค้านี่ห้าวจัดเหลือเกิน
โอ้โฮ
แล้วเอามีดมาไล่ฟันเขาแต่เอาจริงๆคือพอเราตรวจสอบไปตรวจสอบมาเรื่องนี้ตัวพ่อค้าก็เจ็บนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้ล่าสุดได้มีโอกาสโทรศัพท์ไปพูดคุยกับภรรยาของเจ้าของร้านขายกางเกงยีนเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะสามีเนี่ยเพิ่งผ่าตัดมาผ่าตัดต่อเส้นเอ็นเพราะสามีก็ถูกฟันเหมือนกันที่บริเวณเท้าขวา เส้นเอ็นขาดเลย แล้วภรรยาเขายืนยันที่ร้านขายกางเกงยีนน่ะไม่มีมีดใครมันจะพกมีดมาขายกางเกงยีนที่ห่วงคือตอนนี้กลุ่มวัยรุ่นที่มันเป็นกลุ่มลูกค้าเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะกลับมาก่อเหตุซ้ำหรือเปล่าเอาลองฟังเสียงของภรรยาเจ้าของร้าน
เขาอะเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดอะเมื่อวาน เพราะว่าเอ็น
อ๋อ
ไอเอ็นตรงนิ้วเท้า นิ้วโป้งเท้าอะค่ะ
ครับ
มันขาด มันเกือบถึงมันถึงกระดูกเลยอะพี่ไม่แน่ใจว่าเขาไปแจ้งหรือยัง
อ๋อ
เพราะว่าวันนั้นเหมือนที่เขาเกิดเหตุแล้วก็คือพาตัวกันมาส่งโรงพยาบาลเลยอะค่ะ พี่ยังไม่รู้เลยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นถามเขาก็พูดไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้ก็คือต้องหยุดงานเลย
น่าจะต้องอย่างนั้นนะเหมือนเหมือนเห็น พี่ก็เลยถามว่าเอาแล้วที่ร้านอ่ะใครขายเขาก็บอกว่าเหมือนไปขายไม่ได้เหมือนแบบฝั่งนู้นไม่รู้ว่าแบบเหมือนรออยู่หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเหมือนแบบยังไม่จบกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะยังไม่ได้เคลียร์กันอะไรเงี้ยครับค่อนข้างกังวลเรื่องความปลอดภัยอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่ฝั่งเราไม่ได้มีอาวุธใช่ไหมครับ พี่เขาไม่มีอาวุธใช่ไหม
ไม่มีครับ ไม่มี พบแฟนที่ไม่ได้พกอาวุธอยู่แล้วไปขายของมีน้องอีกคนนึงที่ร้านที่แบบ
ครับ
มาช่วยขายอะไรเงี้ยครับ อืม
อ๋อ แล้วกลุ่ม กลุ่ม กลุ่มที่ ที่ ที่ไป ไปช่วยแฟนพี่นี่เป็นใคร คนดูแลตลาดหรือว่าเป็นใครฮะ
ไม่ทราบเลยครับ อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ตลาดหรือเปล่าครับ เพราะว่าแถวๆนั้นเนี่ยปลอดภัยเลย
อ๋อ
ภรรยาอาจจะไม่ค่อยรู้อะไรมากไม่ค่อยทราบอะไรมากเพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ว่าคนที่ทราบเนี่ยคือคนในตลาดคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยคุณเตอร์ลงพื้นที่ไปแล้วปรากฏว่าคนในตลาดก็ออกมาโต้บอกว่าความจริงอ่ะไม่ใช่แบบที่เล่าไปเลย
อ๋อ เอาเหรอ
ความจริงอ่ะวัยรุ่นคนเจ็บอ่ะ
อ๋อ
พกมีดมาด้วยซ้ำ
เดี๋ยวนะต้นกำลังจะบอกว่ามีดนี่เป็นของฝั่งไอ้ลูกค้าเหรอ
อ้าว
ใช่
เฮ้ย
เขาบอกว่า
อา
มาซื้อกางเกงยีนอ่ะพกมีดมา
อ๋อ
นั่นสิ
ทำไม
อ๋อ
ก็เลยมีกลุ่มคนที่เป็นคนดูแลตลาดมาล้อมไว้ทีนี้มันมีปากเสียงกันถ้าคุณผู้ชมดูจากคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามันมีดมีดดาบยาวอะไรอันนึง
อ่า
เออเขาบอกว่าเป็นของกลุ่มพวกนี้แหละสามคนนี้แหละเป็นของอภิชาตินี่แหละที่พกมาล่าสุดคนในพื้นที่บอกว่าจริงๆแล้วตลาดนี่มันเปิดกลางคืนมันเปิดเย็นๆเปิดกลางคืนนี่แหละแต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นพวกนี้มาเลือกซื้อกางเกงอยู่นานๆแล้วพกอาวุธเข้ามาในตลาดพอกลุ่มคนที่ดูแลตลาดนัดเจอเขาก็เลยเข้ามาถามเกี่ยวกับการพาอาวุธเข้ามาในพื้นที่ทำให้มันเกิดการทะเลาะวิวาทแล้วชกต่อยกันก่อนที่กลุ่มคนเป็นลูกค้าที่เป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยใช้อาวุธมีดทำร้ายร่างกายฝั่งคนดูแลตลาดก่อน
อ๋อ
เอา อ้างว่าสามคนเมื่อกี้รุมพวกคนที่เป็นคนดูแลตลาดก่อนแล้วเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะมันอาจจะมีปืนด้วยนะไม่รู้ว่ามีปืนหรือเปล่าและเหมือนต่อมาอีกวันหนึ่งอ่ะกลุ่มพวกนี้ก็วนกลับมาอีกเหมือนจะมาหาเรื่องพ่อค้ากางเกงยีนอีกรอบแต่วันนั้นเป็นวันหยุดก็เลยไม่เจอใครลองฟังเสียงคนในตลาดเล่าดูครับ
อืม
ก็เห็นว่า โดนฟันแรงว่า
อืม อ๋อ เป็นเรื่องอะไรอะพี่
เรื่อง
เห็นว่าพ่อค้ากับลูกค้ามาซื้อของหรืออะไรเนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็พกมีดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมฝ่ายลูกค้าไม่ใช่โดนฟันเจ้าของตลาดอะโดนฟัน เด็ก
อ๋อเด็กเป็นเจ้าของตลาดเหรอฮะ
ๆใช่ครับคนคนที่ดูแลอะ
คนที่ดูแล
คนคนที่ดูแลตลาดอะ
อ่า
โดนฟัน
ที่
ใช่ก็มันมันตอนแรกมันมันเห็นเขาเล่ากันนะผมก็ไม่รู้นะ
ที่ว่าเจ็บที่ อ่า
ว่ามันยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่า ต่อยกันไปต่อยกันมาอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้ไอ้คนที่ไอ้พวกที่ขี่ไอ้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเยอะๆอะ
อืม
มันก็มาช่วยอะไรเงี้ยมาช่วยเพื่อนเขาแล้วก็แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่ายังไงก็ฟันกันไป ฟันกันไป
เอา
โอ้โอ้
ตกลงเรื่องกับตาลปัตรเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยล่าสุดเนี่ยตำรวจสน.หัวหมากให้ความคืบหน้าทางคดีนะครับบอกว่าเขามาแจ้งความเอาไว้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องติดตามตัวพ่อค้ากางเกงยีนน่ะมาสอบปากคำเพิ่มด้วยเพราะตอนนี้เห็นภรรยาบอกว่ายังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลย
อืม อ๋อ
อืม
โอ้โหแล้วดูนี่ฮะคือคนนึงไอ้นี่ฝั่งลูกค้าก็เจ็บ
โอ้ โอ้ หน้าปูดเลย
นี่ฝั่งพ่อค้ากางเกงยีนก็เจ็บแล้วบอกต้องไปต่อเส้นเอ็นใหม่อ่ะ
อ๋อ
โอ้โหแล้วใครโกหกกันแน่เนี่ย
ใช่ไหมอะ
กางเกงยีนเป็นเหตุสังเกตได้เลย
เออ
ใช่ หรือจริง
โอ้
ๆ มันจะ มันไม่ควรจะมีมีดอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เออ